สวัสดีค่ะสุนอนจ้ะ มาค่ะ เก็บเห็ดด้วยกันจ้าที่พ่ออีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ นี่ เก็บเลย ดอกแข็งๆเลยจ้ะ โอ้ ตัดขา โอ้ย โอ้ สวยมาก สวยที่สุด อืม ที่สุดของเจ้ นั่น ตัดขากัน ไหน ไหนเพอเวอร์ วิ่งใส่เลยป้า <laughs> ดอกใจเพอเวอร์เลยเหรอ ที่ยังปวดหัวว่าในเศร้าอยู่ค่ะยังเป็นตุบๆอยู่ลืมกินยาว่าจะกินยาเนาะ ลืมกินยา จ้ะวันนี้เรามาสองคนกับป้าก้อยค่ะ ที่พออีกแล้ว เดี๋ยว โดนอะไรทำ ตั้งใจมาดูเห็ดผึ้งหวานจ้ะ โอ้สวย สวยสวย สวย อือหือ อือหือ สวย สวยจริง อือหือ แถวบ้านตีนะคะเห็ดผึ้งหวานมัน ออกหน่อยแต่ว่า เห็ดมันปูนี่ใช้ได้เลยแหละ วันนี้เรามาเก็บเห็ดกันชิวๆจ้ะ เอ้ยจะขอตัดขาก่อนจ้ะตัดขาแล้ว ตัดขาบ้างให้เบิ่งบ้างบ่ให้ได้เบิ่งบ้างนะจ๊ะ บางเทื่อกะ สถานที่เฮานั่งน่ะมันบ่ได้จ้ะ ก็เลยไม่ได้ตัดให้ดูเนาะนี่ค่ะเต็มเลยโอ้โอ้ นี่ค่ะ อุ้ยชอ โอ้โหขาสวย ป้าพี่น้อง ขางามเลยค่ะ อันนี้ไม่ต้องตัดขาเลยสวย สวยงามมาก อันนี้ก็แคลมแล้วแต่ว่าอันนี้มันเผ็ดจ้ะดอกมันจะสีสีมันจะมีความเผ็ด ตีบ่ชอบสีนี้ ตีชอบสีแดงสี เหลืองส้มๆมากกว่าจ้ะ นี่หันอ้อมโอ๊ย หันโอ๊ย กิ่งใหม่ หันอ้อมไปอ้อมมาก็เจอ จนได้ เออหมดกัดตา ข้ามไป ข้ามไปเลย เออเยอะเลยแหละ ห้ากิโล <laughs> ดอกเห็ดชนะเลิศเลย ถ่ายกล่องกับถ่ายโทรศัพท์มันก็แตกต่างกันจ้ะ ถ่ายโทรศัพท์มันจะ ความชัด ของดอกเห็ดจะดีกว่าเนาะ แต่ว่ากล่องมันก็ บ่ต้อง กลัวมันอันนี้ปานใดค่ะ มันหลอกมันหลอก มันหลอกเจ้า ป่าผีหลอกยังบอก <laughs> อืม ที่จะต้องข้ามไป จักแล้ว อุ้ยอย่างนั้นพี่น้อง เหลืองๆนั่น จ้า เออกำลังอ้อมอยู่ เห็ดอะไรมาดู สวยสวย สวยแท้เนาะ เห็ดขอนอะไรไม่รู้จ้ะ นึกว่าเห็ดมันปู เป็นสั้นๆอยู่ อุ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว เจอมันปู ขาลายก็เจอ ขาลายให้ป้าก้อยก่อน ที่เอามันปูก่อน หอบด้วยค่ะ หอบด้วยค่ะ หอบด้วยจ้ะ ต้องนั่งพัก ลอยอะไรมาทำเลย เออ ร่วงละ ข้างหน้ามันบอด จ้าเอียงมาจิกเจอ เจอเห็ดมันปู อุ้ยหนูเจอเห็ดมัน ใช่หนูเห็นหนูเจอเห็ดมันปูสีขาว เดี๋ยวนะเก็บก่อน สีขาวด้วย อู้สวย มันปู มันปูขาวจ้ะ มันปูสีขาว นี่ ปูสีขาว หายากเด้อมันปูสีขาว ไม่ค่อยเจอค่ะ มันก็จะเป็นคือหวานเห่านะคะจะไม่ชมพูเห็ดมันปูสีชมพูเนาะ นี่มันสีขาว จ้า อันนี้เห็ดมันปูขาว จ้า นี่สวยนะมันปูสีขาว รสชาติต่างรสชาติไม่ต่างกันค่ะเหมือนกันแหละ รสอุ้ย รสชาติเหมือนกันต่างกันแค่สี อืม มันก็ไปถูกจังหวะมันมั้ง ก็เหมือนเราอะ ไปถูกจังหวะมันก็เห็น กันจังเลยเหรอ นี่ โอ้โอ้นี่เจอแล้วค่ะ กลุ่ม กลุ่มใหญ่อยู่สีขาว เขายิงเขา ก็ได้ยิงสัตว์นะคะ ข้างหน้าอีก โอ้หลายดอกอยู่เลย นี่ โอ้ยอันนี้เป็นเชื้อรา อันนี้ก็พันธุ์สีขาวนะคะ แต่ว่าเพิ่น ออกนวลนวล ขาวนวลนวล ไม่ได้มันเป็นเชื้อราจ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะดอกหน่อยเพิ่น นี่กลุ่มหนึ่งตอนแรกที่เห็นกลุ่มตรงนี้ ได้บ่ตรงนี้ จะนี้จะเป็นออกขาวนวลๆเนาะ ได้นะเด้อ ชุบ เดี๋ยวต้องเดินต่อเผื่อมันมีเพื่อนเขาค่ะ ยังก็ต้อง หนูเพิ่งจะเดินมานี่ มีคนมาเก็บก่อนเราแล้วนี่ โอ้ย รอยใครมาเก็บก่อนเนาะนี่เนาะ หนุนดอกนี้พูน อือหือ ขาสวย อวบสวย ได้บ่นี่ค่ะ โอ้ย เจอแต่ตอนแก่ๆเนาะ น่าจะได้ค่ะ อู้นั่นดอกนึงน้อยๆจ้ะ นี่ดอกนึงดอกนึง ชัว เพิ่ง เพิ่งขาลาย เอาให้ป้าก้อยดีกว่า ว้าว ว้าว นี่ โอ้โห ไม่ทันอีกแล้ว นางผ่านี่กินดีดีจ้ะ ว้าว ได้แต่หัว หัวก็เอา นู่นน่ะ ดอกหนึ่ง ดอกนึง ดอกใหญ่ นี่ นี่ค่ะ ได้อยู่ เฮ้ย ก้อยนี่ไม่ตาดีเลย อะ เสียเสย เสียเสยจ้ะ หืม ไม่ได้พี่น้อง โอ้ย ไม่ได้ โอ้ย ไม่ได้ โอ้ย บ่ได้ โอ้ย เจออีกแล้ว โอ้ย ป้าพี่น้องเอ้ย เก็บร้อย ยางพานออกจากพี่น้องสองดอก เอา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  เมื่อกี้ ตีเลี้ยวมาตีบ่เห็นค่ะตีมาเห็นไอ้ขาวๆนี่ เนี่ย สมใจแล้ว สมใจแล้วจ้ะ สมใจแล้ว กำลังงาม สมใจอยากแล้ว นี่ โอ้โห สวยกริบ มีอีกไหม มีอีกไหม ตัดขาก่อน โอ้ย เราต้องย่างเบิ่งแถวๆนี้จักหน่อยค่ะ อือหือ ขาวจั๊วะ อือหือ จั๊วะ ขาวจั๊วะ ดูอันนี้สิ จะจั๊วะเหมือนกันไหม ได้อยู่ อือ อือหือ สวยอยู่ ไป ไปต่อจ้ะ เจออีกแล้ว เจอแล้วกลุ่มหนึ่ง โอ้ เดินลง เดินลง เดินลงหาป้าแล้วจ้ะ ฮะ ป้าไปนั่งก่อน นั่งพักก่อน นั่งพักแป๊บก่อน เหนื่อยแล้ว โอ้มีที่นั่งยางดี อันนี้เขาเอาไว้สำหรับล่าสัตว์ปะจ๊ะ อันนี้เป็นเห็ดนะของชอบ อันนี้สำหรับเขาเอาไว้ล่าสัตว์ โอ้อันนี้บ่ได้เกินบ่ได้แล้วจ้ะ เกินแกงละ ผลงานของเราจ้ะ สวย อาหารว่างจ้ะ แก้เมื่อยพี่น้อง
เงาะกระป๋องนะคะ
อืม เงาะกระป๋อง อืมของตี
เงาะกระป๋องของไทยค่ะ
Jacket potatoes.
เดี๋ยวเขามีบักโปเตสจ้ะ กับนี่ซอสเห็ดซบอะไรนะ
Sopp stuing.
ชูวิง สตูวิง เป็นซอส เห็ดจ้ะ
You have a sauce.
อืม มาจ้า กินข้าวกันเด้อค่ะ นี่แหละเมนูง่ายๆของเรา
You see here? You take finger, you have got like this, and you take finger under like this.
นะ ว้าว
This how you have on restaurant.
นะจะเริ่มใส่ปลาปลาปลา
Ja, man tar skjea det helt inn med, inn med her,
อือหื
så får det løs fra skinnet.
อ
Ja.